โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เธอเขาเห็นมันเขียนว่า สิ้นเดือนจะรีแล้วอะไรก็ไม่รู้อะ
สิ้นปี
ใช่สิ้นปีผู้ผิด
สิ้นปีค่ะ
ทำไมจะรีอะ
เขาจะรีแล้ว
กล่อง สมมติคนมีเป็นร้อยกล่องขายก็ไม่ได้
เออ แล้วถ้ามันอยู่ในกาชาเธอ แบบกาชายังไม่เปิดกล่องออกมา มันจะรีป่ะกล่องกาชาแล้วเติมไปทำไมอ่ะ
นะ นะนะ
อืม
นะ
ใช่ สองอันพอ กาชาก็ยังรีเหรอสัตว์นรกเอ้ยพ่อมึง
เจ็บคอมากเลยไม่รู้เป็นไร
บัฟเขาเยอะ
เธอเขายังไม่ได้บัฟเลยวันนี้เขาไม่ได้เปิดไลฟ์พูดสักนิดเดียว
แก๊งเขาแบบว่า
หึ
ทำนู่นทำนี่แป๊บแป๊บมีเรื่องนู่นเรื่องนี่เขาได้หยุดในวันนึงอ่ะ
แกเขาไม่เห็นทำอะไรเลย มันยังไม่เป็นแก๊งไงก่อนหน้านี้มันก็เลยแบบ ชิลได้แต่ตอนนี้มันเป็นแก๊งแล้วไง
มันเป็นแก๊งใช่ของเขาก็เป็นแก๊งนี่
ใช่หมายถึงของเขาอะที่เขาชิลเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่เป็นแก๊งไง
แล้วมันเป็นแก๊งยัง แล้วมันจะเป็นแก๊งไหม
เป็นแล้ว ไม่ตอนแรกยังไม่ขึ้นไงเพิ่งขึ้นวันนั้นเอง ไหนสักวัน
หืม
เพิ่งขึ้นไงก็เลยแบบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เพิ่งขึ้นแล้วมันได้ของสปอนไหม
ไม่น่าได้ครับ
เพราะชื่อแก๊งเดิมใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นคนเก่าหมดเลยด้วยครับ
คนเก่าเธอเป็นคนเก่าเลยเหรอ
หืมคนเก่าแบบ
เธอเป็นคนเก่าเหรอ ไป
เอาเป็นเด็กใหม่ เป็นเด็กเธอได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไม
ไม่ให้เป็น
ทำไมไม่ให้เป็น
เพราะว่าเขาจะเป็นเด็กเธอ
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie.
ฮัลโหลว่าไงคะ
ทำอะไร
ทำ quest
มีตอรี่อีกแล้วปวดหัว
อยู่นอกเมืองเลย
เขาไม่ปวดหัวอีกแล้วมีตอรี่อีกแล้วอ่ะ
สู้ๆนะ เราเห็นละ
ทำอะไร อ๋อเห็นได้ไง
สู้ๆนะ
<laughs> เห็นได้ไง
ก็เห็นแล้วไง สู้ๆนะเห็นละ
เห็น ได้ไหน
เห็นแล้วกัน
เครียดอ่ะ อ่า
เอาก็อยากไปปากดีกับเขาไง
จะมีเงิน ไม่ได้ปากดีเธอเขาขอโทษแค่ไหนเขาไม่ยอมเขาก็เลยต้องใส่สุดปะ ไม่ยอมอ่ะ
ก็โดนซะงั้นน่ะไม่รู้จักยอม
เออเขาขอ รู้จักอ่ะ ใช่หมายถึงแบบไม่ได้รู้จักว่าแบบ ว่าไม่รู้จักยอมนะเขารู้เขายอมไปแล้วแต่เขาไม่ยอม ยอมอ่ะ
ใครกันแน่ไม่ยอม
แต่เขาไม่รู้จักผม เธอมีตังค์ให้สัก20 M ไหมเขาขอยืมหน่อย
ไว้ก่อนเลยน่ะ
<laughs> เนี่ยทีนี้ไว้
ชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้
เออมาเหรอ
ไม่ได้เหรอก็เห็นอยู่ๆขอตังค์ก็เลยไม่รู้จัก
ชื่อพิกกี้ไง พิกกี้พิกกี้ โอเค
เธอเงียบไหมอ่ะ
หืมฟังเธอคุยไงเธอคุยกับไอ้หัวกระต่ายเหรอ ฮะ
เธอรู้ได้ไง
เออ อ้าวก็เธอบอกว่าไปปากดี เธอคุยกับมันทำไม
เพื่อนเขาไง รู้ดีนะ ปากดีอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ เดี๋ยวเหอะเหี้ยมันเก่ง
อ๋อที่จะไปช่วยเธอตัดไม้อะนะ
ใช่
เหรอ
ใช่
อ๋อ ครับ
วิขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะ ฮะ เธอยิงเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
เอาแล้วใครยิง เขา
อ๋อเขาปืนลั่น ตกใจไงเธอรถชนเมื่อกี้
คืออะไร
หน้าอกไปกระแทกกับไอ้ ปืนลั่นปืน
ก็มันเกรียนน่ะ
หืม
มันเกรียนเองอ่ะ
อะไรเกียน ฮะ รถชนเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะ
คือแล้วไปเป็นเพื่อนเพื่อนเธอได้ไง อ๋อหนุ่มที่เธอที่
หนุ่มอะไร
ไฮบอก ไม่รู้ไฮบอกที่ไฮบอกว่าไปช่วยเธอตัดไม้ใช่ไหม
หนุ่มอะไร อ๋อใช่
อืม
เขาก็เป็นคนดีอยู่นะ แต่หวานแต่มันก็ เกรียนอ่ะเกรียนเหมือนเธอเลย
อืม ไม่อยากเหมือน
อ้าว
ไม่อยากเหมือนทำไมต้องเหมือนเขาอ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนกันนะ
ไม่แล้วทำไมต้องเหมือนเขา
<laughs> ไม่เหมือนนะไม่เหมือน
เขาก็เมื่อกี้บอกว่าเหมือนเขาทำไมต้องเหมือน
ไม่เหมือนละไม่เหมือนละ ไม่อยากเหมือนเหรอ <laughs>
แล้วมันโทรมาทำไม
เธอ โทรมาขอตังเขา มันบอกว่าขอยืมตัง น่าจะเป็นหนี้มั้ง หรืออะไร เขาก็ไม่รู้ เธอได้อะไร
เขายังไม่เสร็จเลยครับ
เธอคิดว่าเธอจะได้อะไร
ได้ใบเบลได้มา2 วันแล้ว
ครั้งนี้เธอได้มาม่าชัวร์ เพียง
ได้ใบเบจริงด้วย
เขาก็ได้ไวเบ ได้เหมือนกันเลย
โทรมายืมเงินเธอเท่าไหร่ มายืมทำไมเธอเพิ่งเธอรู้จักนานแล้วเหรอ
ก็รู้จักตอนนั้นน่ะแต่คือ
หืม
ก็รู้จักตอนนั้นนั่นแหละ
เพิ่งรู้จัก
ก็รู้จักตอนที่ไปตัดไม้อ่ะ
อืม
คืออะไรถามทำไมถามทำไม
แล้วไปรู้จักได้ไง
ไปรู้จักเพราะว่า ขายของ ใช่ปะ
เธอขายของเหรอ
เขาขายหรือมันขาย แต่อ๋อมันขายของให้เขา มันขายของให้เขาแล้วมันก็แลกกับเมาของไปใช้
อืม
ขายของในตู้แล้วก็แลกกับของเอาไปเล่น ไอ้พวกเกาะอะไรเนี่ย
แล้วเธอให้เบอร์มาทำไม
ฮะ
แล้วเธอให้เบอร์มาทำไม
ให้เบอร์ติดต่อไว้ไงตอนขายของ
หืม เหรอ
ใช่
อะไรซื้อรู้จักกันขายของยืมเงินด้วย
ทำไมอ่ะ เมื่อเวลามันเดือดร้อนมันก็โทรหาเขา
ยืมเงินเท่าไหร่
20M
โอ้โหยืมน้อยจังเลยเนาะ
ยืมไปสร้างบ้านมั้ง
เธอกล้าให้ยืมเหรอหรือไม่รู้จักเลย
บ้าเขาให้ยืมไหมล่ะเธอเห็นเขาให้ยืมไหม มันยืมเขา 20 เขาบอกว่า
เขาไม่รู้เขาก็ถามนี่ไง
ชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ
อืม เนี่ยจะ
เธอยิงทำไม
ฮะ
กระสุนเยอะเลยไงเอาน้ำมันหมด เธอมีน้ำมันไหม
พอ หืม
มีน้ำมันไหม
มีมาครับกระสุนเยอะอยู่ครับ น่าจะยิงได้ทั้งแก๊งดารา
<laughs> แล้วไปยิงเขาทำไม
เอ้าเธอจะมีแก๊ง
เธอบอกว่ามันเลือดคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เอ้าก็ต้องเล่นเล่นเป็นแก๊งไง
เขาไม่ได้ยินเสียงเธอเธอแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวเขา แป๊บมือแป๊บ สวัสดีค่ะเอาแก๊ปโทรมาแป๊บนึงนะด้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
อะไรเรียบร้อย
เสร็จแล้วไง
น้ำมันไม่เห็นเติมเลยเรื่องนะเอาลืมเติมน้ำ
เอาทำไมของเขามันขึ้นน่ะ
ไม่ยอมซ่อมรถเธอ ผมไม่ใช่เติมน้ำมันครับ
จะยิงทั้งแก๊งเลยอะ ฮะ
ใช่ ไปขึ้นมา
ไปยิงไหนบอกว่าคนอื่นไม่เกี่ยว
เอ้าเล่น story เราสมมติเขาไม่ยิงให้ทำไง ไปไหนต่อเธอ
ไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนทางเข้าเมืองไปตรง นี้เขาลืมทำอะไรปะ ตรงแถวแถวนี้อะเธอ
ต้องไปพอแล้วป่ะ อ๋อต้องไปเก็บใช่ไหมเอ้ยโหเอ้ย ครับใช่ป่ะ